บ่ได้มารีวิวหลายเดือนทีเดียวนะพี่น้องครับ มาตรงนี้ก็เป็นบรอกโคลีพี่น้องนี่ กำละ10 บาท
กองละ20จ้ะ
โอ้กองละ20เลยเหรอ ก็มีมะกอกด้วยแต่พี่เขาเอาไปซ่อนไว้ <laughs> หาพี่น้องครับ ควนตูดตูดเป็นยังแท่งพี่โอ้
เอาละอะไรสุดยังละอะไรสุดยังละลูก
โอ้โหคุณแม่
จ้า
ขายอะไรบ้างอะ
นี่เท่านั้นแหละค่ะแนวขายเบิดแล้วค่ะ เออมา แต่กี้มันก็เต็มห้านอยู่แล้ว
กี่บาทเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
10 บาทนะครับ
20 บาทจ้า
20 บาท20 บาทนี่มัน20 บาทโอ้โห ทางพี่ก็เป็น
ของเก่าและล่ะคือเก่าคือเก่า
คือเก่าไม่หยังทอดเหรอคุณแม่ เอา
ปลาก็บ่มีแล้วล่ะ
เปิดลมบอกแม่ให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำ
มันแดดอยู่มัน
อ๋อ อ๋อมันส่องตา เอาคุณแม่
บ่แม่นว่าเอาไปซ่อบ่
เอาลมกังไว้
ไปโซ่ดิอย่าไปซื้อเด้อ
อืม บ่แม่นเพื่อพื้นครับมื้อนี้ลงพื้นที่เลยบ้านี่เห็นกะคักเห็นกันทั่วโลก
นั่นเลย
นี่ครับ อากาศดีครับบัดนี้บ่หนาวแล้ว เริ่มอยากย่างแล้วครับ เอาพี่น้องบ่เอาเหย้าดอก เดี๋ยวแม่ค้าสิให้ แต่แม่ค้าให้แล้วคักอีหลีโนมัดนี่ถอยเลยอะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมโฆษณาให้ทั่วโลกให้เห็นว่าบ้านเฮาก็มีคือกัน ไม้ละ10 บาทพี่น้องอ่ะ เนี่ย บาร์บีคิวหมูสเต็ก แซ่บเด้พี่น้องครับ แต่ว่ามันบ่ได้ชิมดอก รีวิวให้พี่น้องเบิ่งทั่วโลกกันก่อน นี่ครับ จุดๆๆบ้านหนองผักตบเด้อพี่น้องครับ การค้าขายเพิ่นก็มีธุรกิจนะครับ เกษตรนะครับ เกี่ยวกับ ผักมีสีไฟหรือว่าสวนยางนะครับ ปลูกแตงบักโม่บักอื้อนะครับ โอ้หลาย บ่แม่นคอนเทนต์นะอีพ่อ เป็นคลิปเลย <laughs> เบิ่งพี่น้องผักสดๆนี่
แม่ค้าก็โอ้ยแม่ค้าไม่
นี่ครับ
แต่ผัก
เอาแม่ค้าโฆษณามา มีหยังแหน่
มีหอมมีพริกนะคะ ดอกหอมกำเริ่มเทิมเลยค่ะ10 บาทคะน้าก็10 บาท อันนี้ผักบ้านๆนะคะ
พี่น้องครับ
ผักบ้านๆจ้ามาพริกกระแดงใจวายอยู่จ้า
บ่ได้อยู่หน้าบ่ครับ
พูดน่ะกำใหญ่ๆอีตู่หัวละพาพริกแดง
พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับคุณ หาพี่น้องทางคุณกะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่ ทางนี้ก็น้ำเต้าหู้ เสื้อผ้าสวมใส่ครับตามขนาดตามไซส์ ทาง คุณก็แม่นใส่กรอก อยู่ อัน
หนูไปแค่รอบเดียว
เลยลงมาก็เป็นวัดนะครับบ่มีหยังแล้วนะครับเป็นหม่องจอดรถ เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ เอ้าย้อนกลับจังหน่อย ทางพี่ก็มี ถุงละ40 บาทพี่น้องพายเซเลยอ่ะเนี่ย มีซิมบอมแดงจึงครึ่งถูกใจนะหลอนนะพี่น้องนะโอ้ ถุงนี่40 บาทมีจักหน่วยพี่น้องผมสินับไป1 2 3 4 5 6 บาทที่โท6ลูกเลยไอ้ เปียน้องเพิ่นให้ซิมพร้อมตัวเนี่ย เปีย ตลาดนัดเด้อบ้านยังก็อันทิศครับ น้องบักตบบ่
บ้านหนองผักตบครับ
น้องบักตบเด้อพี่น้องครับ
อันนี้ก็3 ลูก 50
อ๋อ ถ้าลูกเดียวพี่น้องนี่20 บาทเด้อ เนี่ยหวาน โอ้ คัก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  เอาขายดีๆเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่
ไปพี่น้อง
จ้า
โอ้
หลายอยู่ด้วยน้ำ
ได้หยังไปแล้วแล้วนะครับคนเดียวเนี่ย
นี่ละจ้ามีแต่ผักจ้าผักกำลังเกิด
โอ้นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องครับ แล้วแนวแล้วแรงเพิ่น มาพี่น้องมา
เหมือนเดิมนะ
แล้วแรง ร้อน เขา นี่ครับ20 บาทพี่น้อง
ข้าวโพด20 บาท
ไปกินข้าวโพดควานกินข้าวแรงนี่อิ่มเกินบ่อยากกินข้าวเลยได้บัดนะ
อิ่มแล้ว
อย่าฝ้าวกินเอาไปกินย่ำใดล่ะบัดนะ
กินข้าวแล้วบ่เนาะ
กินข้าวแล้ว
ข้าวแลงแล้วมันกินเนี่ย
โอ้เป็นของหวานมันต่อไปเอาดีครับ ของหวานจากข้าวโพดเนาะ พี่น้องครับ ย่างเร็วๆแดดร้อนอยู่ดีเห็นว่ากระได ผมอยากรีวิวแต่อันกับข้าวบ้านๆเฮา นี่ครับ ถุงละจักบาทละคุณแม่เนี่ย20พี่น้อง ทั้งเบิดเลยมีแต่20ทางนี่เด้อ ลาบอะไรครับ
ลาบไก่จ้ะ
ลาบเป็ด
ลาบไก่
ลาบไก่ไก่บ้านเราหรือว่าไก่ตามท้องตลาด ฮะ ไก่บ้านเราอ่ะ พี่น้องครับ
หมูก็มีบ่ทันได้
เนี่ย
หลายแนว
แล้วก็มีเอาไปซุปเองก็มีแล้วก็ ผักกระเดา กินแล้วก็โอ้ คักอีหลีผักกระเดารุ่น ทางพี่ก็เป็นขนมเนี่ย
ตะโก้ทั่วแปด ผัดมีซัว
นี่พี่น้องครับ เชอ ทางพี่
ชาไข่มุก10 บาทจ้า
นี่ครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแผงเอาเนาะแอะแงะนะครับ
มันเป็นตลาดเล็ก
ตลาดน้อยๆ พอดีพองาม
น้อยๆของกะแซ่บๆ อันนี้ก็ลาบปลาตองจ้า
เฮ็ดจังได๋ลาบปลาตอง
จ้า
ใส่เฮ็ดจังได๋เฮ็ดปลาตองโอ้ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองเฮาก็ต้มน้ำฮ้อนๆแล้วก็คนเหนียวๆนะคะกินกับผักกระเดาแซ่บแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องถุงละ20 บาทนะจ้า ขายบ่แพง
เฮ้ย ได้ข่าวว่าขายบ่แพง
ขายบ่แพงจ้าแถมผักกระเดาพร้อมนะจ้าพ่อแม่พี่น้องผักกระเดาหวาน
พี่น้องครับเพิ่นมาแถมพร้อม
แถมผักกระเดาพร้อม
ผู้ลาบแซ่บก็แซ่บผู้ลาบข้าวก็ข้าวนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ลาบปลาตองกะ
คือ เฮาปรุงแต่งน้ำซุปคือน้ำซุปเฮาต้องตะไคร้ข่าใบมะกรูดต้มใส่น้ำปลาร้าใส่รสดีเฮาก็กรอง
ครับ
กรองเอาอย่างดีแต่ว่าเนื้อปลาเนี่ยเฮาก็ต้องขูดเอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อล้วน
ๆจังบ่ข้าว
แม่น
เอ้ารอสักครู่พี่น้อง กำลัง เลิกงาน
แบบนี้จ้ะ
ขายดีบ่ แหมคือใส่หัวเหรอ <laughs> เนี่ยเอา มามีหลายอย่างหลายแนว พี่น้อง ทางพี่ก็กะหล่ำดอก ขอเบิ่งหมอได้เด้อพี่น้องครับนี่หมองามเลย โอ้เบิดแล้วตัวเนี่ย แกงเห็ดเพาะ แกงเห็ดเพาะเบิดแล้ว นี่ครับตามนั้นนี่นะครับ ตามนั้นตามนี้เลย ครับ อ้าวเลื่อนไป
แม่เอาห่มออกแล้วมันห่มแล้วนะมัน
เนี่ย ร้านหมูก็มีโตเกียวอีพ่อก็มา
ครับผมมาครับมา
เออ เนี่ย
มาต้องมา
เหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับพี่น้อง
ครับผมไปด้วยกันครับ
ตั้งแต่เป็นบ่าวพี่น้องผมก็ไปเฮ็ดอันนี้ล่ะ
ครับผม
โตเกียวพุ่นล่ะอยู่ฤทธยาวนาลัย สะพานใหม่ครับโอ้คัก
ขายดีครับ
ขายดีหน้าโรงเรียนเบิดชั่วโมงหนึ่งเฮ็ดนำก็บ่ทัน
เอ้ยบ่พอเลย
เอาไปเอามาได้ขายฮอดหนวดก็ยังว่า <laughs> ขายดีหลาย เออ
ครับครับมันเป็นไปละมัน
เออ
อันนี้แผนสร้างสาคูข่อยว่ามันว่าบ่มา
สาคู
นี่ครับ เป็นไส้หวานเด้อพี่น้องไส้กรอกชิ้นกี่บาทครับลุงนี่
ชิ้นละ5ครับ20 บาทได้50เลยขายไม่แพง มาเด้อ
นี่ครับเอ้าพี่น้องครับรออีกยังหลายอยู่ คุณแม่ก็มีกล้วยมาเนี่ยมีต้มมีสมผัก โอ้ครับพี่น้อง เนี่ย ไปพี่น้อง แม่ค้ายิ้ม บักกอกอีแม่ แซ่บบ่เราบักกอกต้น พี่น้องครับ ผักอิหยังนี่ผัก
ผักแข้งขมผักสมผักขม ท่านเจ้าแกงเม็ดป่า
ถ้าภาคกลางเพิ่นเอิ้นผัก
แกงผู้บ่ฮู้จัก
สะเดาดิน ใช่ สะเดาต้น
อีสาน
สะเดาต้นก็มีพี่น้องนั่น แล้วก็สะเดาดินเนี่ย คือถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าผักขมนะ
ผักขมผักขม
คุณแม่เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วบ่เอาถั่วเอาแตงมาขาย เศร้าแล้ว เออ สาระแหน่ก็มา เอาคุณพี่ทางหมุนก็นั่งเศร้ามีแห้งอยู่ครับรอลูกค้า ผู้สาวแต่สมัยก่อนก็มาพุ่น ทางพุ่น พี่น้องครับ มาปิดคลิปได้ป่ะเนี่ยเบิดล่ะได้ยังไม่กินแรงแล้วเนี่ย ใส่แนวกินแรงมีบ่สปาเกตตี้ FC บัตรวังเคตัวนี้ <laughs> FC หน่อย เอาพี่น้องครับ แยกวัดใจจักหน่อยนะครับ ชะลอนิดหน่อย ขับรถชนกันบ่อยครั้งเด้ออยู่นี่ครับพี่น้อง หน้าตลาดนัดยามแลงนะครับ วันพฤหัสทางบ้านหนองผักตบ ขอบคุณสำหรับการรับชม อ้าว คุณแม่สวัสดีครับผม เอารถจอดไปฝั่งพุ้นบ่ พุ้นนะ